มองใด ให้แฟนหักอย่าได้หมดมอง
ขอเสียงทีมและเบลาแสงทองประคองใจไว้ ให้คู่วงการแน่เด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จะกี่เดือนปีให้มีกันเสมอเชื่อไว้แน่เด้อวงแพรวพราวแสงทอ
อย่าเฝ้าทิมลอยหากมีงานโทรจอ
ง
แพรวพราวแสงทองมาแล้วเด้อมาแล้วแฟน
ให้ฮักแน่นๆคือเขาเหนียวปั้นใหญ่คือป่าตอนโพไซเทใจมาแน่
ส่งเสียงคำเพลงผ่านลำโพงเทแก่
สานต่อคำแม่แม่เทพผู้เป็นแรงฟ้า
ให้ลูกให้หลานได้สืบสานต่อมาแม่เทพผู้เป็นนางฟ้าให้ซอยบังลูกไป
ทีมงานแพรวพราวยังคิดหอดสุดใจ
เมื่อนี้สิเป็นจังไดสิกล่อมใจบ่ถอย อยู่เคียงเธอด้วยเสียงลำเสียงเพลงอยากเป็นกันเองบ่ให้วังเวงหัวใจ
เอาแนวมาตอนฝากแฟนๆหญิงชาย
กับผลงานชิ้นใหม่ให้แฟนได้ โม ได้เจอ
ทีมงานแสงทองสวัสดีพี่น้องทุกทุกท่านค่ะ
ตำนานหมอลำตลอดไป อีกแล้วมาแสงทองให้แฟนประคองกอดไว้ในใจ ขอพลังแห่งที่ทั่วไทยเชียร์ไว้สุดใจให้เป็นที่ใจ อยู่เคียงเธอด้วยเสียงลำเสียงเพลงอยากเป็นการเองบ่ให้วังเวงหัวใจ
เอาแนวมาตอนฝากแฟนๆยิ่งใจ
กับผลงานชิ้นใหม่ให้แฟนได้มวนเซินเอาแนวมาตอนฝากแฟนๆยิ่งใจกับผลงานชิ้นใหม่ ให้แฟนได้มวนเซิน
สวัสดีค่ะ
ทักทายพี่น้องเฮ้าในช่วงเทศกาลวันไหลทางพี่น้องสำโรงไต่ครับ เอารายงานตัวกับพี่กำรองเฮ้าช่วงแรกๆครับ
สวัสดีครับ ผมตาสาธุแสงทองครับ
สวัสดีค่ะ พี่หมีนันทิดาค่ะ
สวัสดีครับ ผมเต้ยรังสิมันแสงทอง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สาวน้อยร้อยลีลาน้องแน่นหัทยาค่ะ
สวัสดีครับวินเนอร์แสงทองครับ ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักวินเนอร์บ้านฮักหนุ่มรอนทแล้วก็ช่องเงินจากบ้านฮักหนุ่มรอนทด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ น้องไม้วรัญญาค่ะ สาวน้อยจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
น้องไม้วรัญญา
ค่ะ
นะครับพร้อมด้วยศิลปินน้องไม้นะครับผมทางทีมงานของเฮ้าก้าวแรกสู่บ้านแสงทองนะครับ เอาผู้สุดฟ้าฟ้ากับแมนตีไอตา
ฮะ
ผู้สุดฟ้าฟ้ายางน้ำมากกับแมนตี
ศิลปินไม่เฮ้า
ฮะ
นี่แหละศิลปินไม่
ศิลปินไม้
ศิลปินใหม่
รายงานตัวเร็วๆทักทายพี่น้องเฮาแน่
เอาให้ลักให้ลูกๆรายงานตัวก่อน
ครับ สวัสดีครับ น้องฮาร์ดพิรพัฒน์แสงทองหนุ่มหน่อยหนามนคนอำนาจเจริญครับ
น้องฮาร์ดครับ
ครับผมนะครับน้องบูมมัทันยูแสงทองครับ มาจากจังหวัดอุดรธานีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องปากกมลเนตร ลูกสาวจากเมืองสกลค่ะ
อ้าวสุดท้ายน้องปุกลุก
เอาน้องน้องสุดท้ายเร็ว
ซื้อปุกลุกร้อยล่ม
น้องปูค่ะ น้องปูเป็นเอื้อยน้องปลา
ๆน้องปูกับน้องป่ามาน้ำกัน
พี่กับน้อง
เบิ่งเบิ่งส่งแล้วว่าเป็นบ่เป็นน้องปูว่าเป็นน้องป่า
เป็นน้องหยัง
ชื่อน้องมันดิ
น้องน้ำเต้า
อุ้ยคือเป็นตาหักเนี่ย
อีกชื่อหนึงอะมี่
ซื้อหนึ่งว่าอย่าง
น้องฮิป
ฮะ
น้องฮิป
ฮิป
ฮิปฮอป
ฮิปโป
เฮ้ยเบาดีเนาะผ่ามือ
นี่คือศิลปินบ้านแสงทองนะครับส่วนๆนะครับพี่น้องฝากติดตามความเคลื่อนไหวลูกหลานทีมงานแพรวพราวแสงทอง
ค่ะ
ที่เพจหมอลำแพรวพราวแสงทองได้เลยนะครับ เอาศิลปินของเฮาลงไปพักผ่อนของเฮาเดชกร จังขึ้นมาหมอบข้อมูลข้อสื่อให้พี่น้องเฮาใหม่นะครับในจุดไหนเอาทักทายพี่น้องเฮาแน่อีแม่
สวัสดีค่ะ อุ้ยเป็นจังไหนเง่าล่ะไป บ่ได้เง่าบ่ บ่เมือกบ่จื้อเบิดละบ่ทางในนั่น <laughs> อ้าวสวัสดีพ่อแม่ทางสำโรงไต
สำโรงใต้มื้อนี้เป็นเทศกาลวันไหล
เป็นควันหลงวันไหลเอ้ยเป็นวันไหลบ่เลยว่าควันหลง
เออ
โอ้ยฮาวาทัว
<laughs> ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากแม่ฝนด้วยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
บ้านฮักหนุ่มรอนอทอเลิงนกทาอ่า
เอ อ
ทักได้พี่น้องเข้ามาแล้วนะครับผมมีเครื่องดื่มบริการพี่บริการน้องของเฮาได้เลย
อ่า
เออ
ด้านนอกเด้อพี่น้องเด้อยังออกไปซื้อกับเขาว่าหันเด้อ คนยืนออทั้งหลายหลายหลายรีบซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาตอนนี้นะคะแพรวพราวแสงทองนะคะกำลังเล่นแล้วเมื่อนี้มีแขกรับเชิญ
บอกพี่บอกน้องเฮาไปเลย
นั่นก็คือบิวจิตรชริยา
นักร้องสาวเสียงเสน่หาบิวจิตรชริยาบุญธรรมนะครับฝากพี่ฝากน้องของเฮาเมื่อนี้นะครับเทศกาลวันไหลของเฮามีทั้งพระประแดงพร้อม
เออ จ้ะ
มีทั้งอ่าสำโรงไตของเฮาพร้อม
อ่า
พี่น้องเลือกเบิ้งได้เลยว่าสันเถาะแม่
แมนค่ะ
แต่วันนี้ก็คือขอบพระคุณไปยังผู้สร้างสรรค์ความสนุกสนานในวันนี้
ค่ะ
โดยพระประแดงโปรโมชั่น
ใช่แล้ว
ฝากพี่ฝากน้องของเฮาบวสิมาหาล้านเพื่อนพี่น้องทั้งนี่พี่น้องทั้งสำโรงไตพี่น้องให้การสนับสนุนโดยตลอด
เออ
เออโดยเฉพาะนี่พี่น้องไม่ยืนอยู่นี่พี่น้องมามาแต่ทั้งนอกผลได้แม่ไหลมาตั้งแต่ผุนรถติดแห้ง
แต่ว่าตอนนี้ก็กำลังสิเข้ามาคือกันละฮอด
ห้า
ต่อแถวกันเข้ามาข้างนอกย่างส่วนสิฮอดพี่เด้
แมนบอ
เพื่อนได้แต่ได้ยินเสียงมาพูดเสียงดนตรีตึมๆอยู่ข้างนอก
ได้ยินได้ยินทางทีมงานเขาก็ไปไหลน้ำกันเต็มที่เลย
จ้า
ทักทายพี่น้องทางไลฟ์สดของเฮาพร้อม
สวัสดีค่ะทั้งไอโซน
ครับรับชมอยู่ในขณะนี้เพจหมอลำแพรวพราวแสงทอง
ค่ะ
นะครับผมพี่น้องรับชมอยู่ทางบ้านฝากกดไลค์กดแชร์น้ำในเด้อ
อ่า
โดยทีมไลฟ์ของเราสายซูมไลฟ์ในวันนี้นะครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆเอาบัดนี้เศร้าเสียงพี่น้องคนมักมวนนะคุณแม่เป็นจังไง
ใส่ใส่คนมากมวลขอเสียงหน่อยแล้ว
ถามพี่น้องเข้ามาแต่จังหวัดใดจังคอยนี่คนอุดรธานี
เจ้าเป็นคนอุดร
มีบ่นอไทยอุดรธานีแถวนี้นี่บ่นอ
ขอเสียงคนอุดรหน่อยแล้ว
คนอุดรธานีน้ำกัน
ตั้งคอยนี่มาแต่ยโสธรมีบ่น้องคนยโสเนาะ
คนยโส
โอ้มีอยู่ตัวผู้หนึ่ง
คนอำนาจคนอุบลมีบอ โอ้ยอุบล
หนองคายมีไหมหนองคาย
ขอนแก่นสารคามเออ
อำนาจเจริญไปแล้วเลยเนาะ
อำนาจไปแล้วศิลปินของเขามีหลากหลายเป็นเลือดอีสานร่อยเลยก็ว่าได้
<laughs> เออเลือดอีสานอ้อยต้อย
เออ เออเพราะว่าผู้นำผู้นำทีมงานของเฮานี่ก็คือมาจากเมืองบังไฟโกยโสธร
จ้า
เออเสร็จจากนี้มื้ออื่นทีมงานทำการแสดงอยู่ทางอ่าเดินทางไปที่จังหวัดอุดรธานี
อ่าเสร็จจากคืนนี้แล้วเราก็จะกลับตีรถกลับไปทางอีสาน
แมนเสร็จจากงานอุดรธานีเฮาก็ติดตีรถกลับมาหาพี่หาน้อง
อ่า ค่ะ
ทางกรุงเทพและปริมณฑลอีกครั้งหนึ่งพี่น้องสามารถติดตามความเคลื่อนไหวที่เพจหมอลำแพรวพราวแสงทองได้เลยนะครับ
ใช่แล้ว ค่ะ
เออประวัติเป็นคิวงานอยู่ใสผลงานเพลงใดนะครับออกมาให้พี่น้องของเฮาก็ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับศิลปินของเฮาพี่บิวจิตรชริยาของเราก็กำลังเดินทางมาเพราะว่าเป็นอย่างคือบางสั่นคุณแม่
เออ อ่ะ
รถมันติดยาว
แม่พี่น้องก็จะเห็นที่ดอกเพราะว่าพี่น้องเด่นน้ำเด่นหยังอยู่
แมนรถติดยาวได้ทางพี่ๆเจ้าหน้าที่นำมา นะครับผมบวาสิเป็นเพื่อนรับสองงานมือนี่นะครับผมงานแรกก็คืออยู่ที่พระประแดงของเรา
ค่ะ
งานที่สองบุ้ยเราค่ะเราเนี่ยเห็นไหม
รอเรือ
งานที่ งานที่สองอยู่ที่สำโรงใต้เอาพี่น้องคนบางมวลพอแล้วพบกับหัวหน้าผู้นำทีมงานของเฮา
ค่ะ
อ่านี่คือหัวหน้าสุดแกร่งแพรวพราวแสงทอง คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่เคารพครับ พบกับเจ้าของผลงานเพลง หมาแหลกคุก หัวไผ่ ปล่อยน้ำใส่หน้านอก จากการสร้างสรรค์บริษัทท็อปไลน์มิวสิกไดมอนด์สตูดิโอ นี่คือหัวหน้าสุดแกร่งแพรวพราวแสงทอง
ผ่านคืนวันเหน็บหนาว แพรวพราวก็ยังสู้ทน ดัง นกน้อยบินบน อยู่บนถนนบันเทิง ไต่ผ่านจากเมืองหินเหล็กไม้ เมืองยโส ธรเขตอำเภอ เลอก้าวสู่ถนน บันเทิง ด้วยแรงใจของแฟนคอยเชียร์ ก้าวสู่ถนน บันเทิง ด้วยแรงใจของแฟนคอยเชียร์ สวัสดีค่ะ วู้ เอาขอเสียงแดนเซอร์หน่อยเร็ว สวัสดีพี่น้องชาวสำโรงสมุทรปราการค่ะ ด้วยแรงใจรักในด้านเสียงเพลงจะบรรเลงเพื่อแฟนไม่ห่างหายจะสืบสานตำนานหมอลำไทย จงจำไว้ในใจของมวลชน จะอดทนไม่สิ้นแรงศรัทธาจะแข็งกล้าหัวใจดังเหล็กไหล จะกูกองร้องรำจนสิ้นใจ ชีพมาลายไม่คลายทรนง จะแพลวพราวจะแพลวพราวจะแพลว แสงทองในใจแฟนจะแพรวพราวจะแพรวพราวจะแพรวพราวเป็นแสงทองในใจแฟน ก็คงคงมันนี่รักจริง บอกกวีเสียงประนามคำตัดพอเป็นหญิงแหล่งหมอลำฝากใจรอชื่อนั้นน้องคือแพรวพราวแสงทอง จะประคองความรักความห่วงใย ดังเทียนใจของแฟนที่สองหา จะเป็นดาวพรางพรายไม่ใครกัน ขอศรัทธามุ่งมั่นให้มันแล จะแพรวพราวจะแพรวพราวจะแพรวพราวเป็นแสงทองในใจแฟนจะแพรวพราวจะแพรวพราวจะแพรวพราวเป็นแสงทองในใจแฟน ไม่ยอมแพ้ในโชคและชะตา กายอ่อนล้าแต่ใจบ่หวั่นไหว จะยืนอยู่คู่แฟนตลอดไป ขออย่าได้ไกลแก่จากกัน จะฝ่าฟันแม้มีอุปสรรค เพื่อมีรักแฟนเพลงที่คอยหนุน จะเก็บภาพแรงใจไว้เป็นทุน ขอขอบคุณแฟนๆที่คอยเชียร์จะแพรวพราวจะแพรวพราวจะแพรวพราวเป็นแสงทองในใจแฟนจะแพรวพราวจะแพรวพราวจะแพรวพราวเป็นแสงทองในใจ จะแพรวพราวเป็นแสงทองในใจของพี่น้องแฟนๆขอบคุณทุกความรักความเมตตาจากพี่น้อง เอฟ ซี วัสุโขสุขคนค่ะขอบคุณพระประแดงโปรโมชั่นนะคะ ไม่ยอมแพ้ในโชคและชะตา กายอ่อนล้าแต่ใจบ่หวั่นไหว จะยืนอยู่คู่แฟนตลอดไป ขออย่าได้ไกลแก่จากกัน จะฝ่าฟันแม้มีอุปสรรค เพื่อมิตรรักแฟนเพลงที่คอยหนุน จะเก็บภาพแรงใจไว้เป็นทุน ขอขอบคุณแฟนๆที่คอยเชียร์จะแพรวพราวจะแพรวพราวจะแพรวพราวเป็นแสงทองในใจแฟนจะแพรวพราวจะแพรวพราวจะแพรวพราวเป็นแสงทองในใจ ขอบคุณเสียงปรบมือค่ะ
สวดๆนี่นะคะ
ขอบคุณเสียงปรบมือค่ะรอยยิ้มแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องแฟนๆค่ะมือสิบนิ้วแพ้วพราวแสงทองกราบสวัสดี พี่น้องเขตสมุทรปราการพี่น้องสำโรงไตนะคะถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ไทยค่ะพี่น้องเขตสมุทรปราการและกับพี่น้อง เอฟ ซี มาจากหลายหมองหลายบอนน้ำกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เออ
เป็นจังไหนแม่
เป็นเอาเอาจังไหนบุ
<laughs> โอ้ยจังน้อยก็เย็นลมวือวืออยู่
เออ เอฟ ซี เพิ่นกระทักมา
ว่า
หนึ่งกิโลประมาณเครื่องชั่วโมงแล้วบ่ทันหอดอยู่เดี๋ยวนี้
เออ
แต่ว่าเจ้าเอาเห็นบ่ว่าหันน่ะ
เออ
เจ้าบ่อยากลงไปเล่นน้ำน้ำเพิ่นเตี๋ย
ก็คิดว่าอยากเล่นอยู่
จักสิเอาบ่เอามือนี่แม่ข่อยเปลี่ยนทรงผมใหม่
ขอบคุณแม่ฝนค่ะ
ตี
เออ
ปาด
อ๋อขอบคุณค่ะ
เจ้าย่านเจ้าฮ้อนบ่แม่
ย่านละเนาะ
เออบุ้ย
เอามา มาเขียวเป็นตะเบิกเงินแต่ซุ่มนี่
เอา เขียวข่อยคิดพ่อหยังลูก
ขอบคุณมาลัยจากแม่แอนนี่อเมริกาค่ะ
เออ
ขอบ
ดูออกเลยว่าใครเป็นหัวหน้าวงวงนี้
หา
ดูออกเลยว่าใครเป็นหัวหน้าวงวงนี้
ก็ต้องเป็นผู้ใส่สุดคือหมูล่ะเนาะ
อ้าว พุทธเป็นหัวหน้าวงสิมาใส่สุดคือหมูได้จังได
เอา
มึงเป็นหัวหน้าแม่นบ่
เออ
เป็นอย่างลุย
มืออื่นสิเบิกเงินให้เด็กน้อย
เออ
กูว่าไหนว่ากูเป็นอยู่เด้
เออ
วันนี้กูเลยบ่ใส่สูทสีฟ้า
เป็นหยัง
เป็นอย่างแม่
กูหูว่ามันสิใส่คือกู
ใส่คือข่อยเป็นอย่างแม่
กูบ่อยากคือมึงเนาะ
เออ
เจ้าอยากคืออีลุยดิติ
เออกูก็อยากคือกูนี่ล่ะ
เออ
บ่อยากคือไผดอกมุ้ยผู้ใดหีเขี้ยวจำกูดอกบนประเทศนี่
เออ
สุดยอด
ผู้ใดเขากะซาเออ
ชาวา
ซาซาหีแม่มันเหลว <laughs> แม่นบ่ใหญ่
เออ
เออ
ลองเปิดโทรศัพท์เบิ่งแม่คันเคลียร์ไปบ่เห็นแพ้วพ้าวซะล่ะ
ผู้ลังคนมือนี่เพิ่นของมาเบิ่งเจ้าเทียแรก
บ่เฮ็ด กูนั่งตดอยู่กับเป็นข่าว
เออ
กูนั่งหายใจกูนั่งหาวกับเป็นข่าว
เออ
เออนั่งกินลาบงัวกับเป็นข่าว
นี่แหละคนเกิดมาคนสีดัง
เอา เออเอาขอบคุณแม่แอนนี่อเมริกานะคะให้มาได้นำใจออนไลน์มากขอบคุณขอบคุณหลายหลายดาที่ยังหักยังแพงยังให้กำลังแรงเชียร์แรงใจบอท่านได้ล่ามอย่าฝ้าวเดา
เออ
เออ เล่าคือเห่าแต่ว่า
โอ้ย
บ่หาวจังไหนเล่นน้ำแต่เที่ยงผุนแม่
อ่า
เครื่องแล้วหอนแล้ว